สวัสดีสวีเดนจ้า พี่น้อง มาเก็บเห็ดจ้ามาเก็บเห็ด อุ้ย เก็บเห็ดจ้าเก็บเห็ด ดอกน้อยๆก็เอา เพราะว่าเขาอย่างเขาถือฝนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิ นั่นเนาะ นี่ ดอกน้อยก็เอาเพราะว่ามาไก่เนาะเพื่อนๆเนาะ ยุงนี่ก็สิอยากกัดแท้เด้ อืม เออ ยุงก็อยากกัดเด้พี่น้อง นี่เด้เพื่อนๆ เขาก็มันหลบมันลี้อยู่นี่ นี่จ้ะ เออ ฮึม ไม่ค่อยสวยเป็นใดจ้ะ นี่เด้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดอกน้อยดอกใหญ่ก็เอาจ้าเพราะว่า มาไก่จ้ามาไก่ เธอตาเสือก็บ่เห็นเด้นี่เด้ นี่จ้า นี่เด้ ก็ดอกสวยอยู่นะคะ นี่ นี่เด้เพื่อนๆเห็นบ่นั่นเห็นเงาเหลืองๆบ่พี่น้อง นั่นละนั่นละนี่ไง จ้านี่จ้า ดอกสวยๆอยู่นะคะ จ้าเดี๋ยวจ้าดอกสวยงามมาก คันตะเลนนะจ๊ะ ดอกใหญ่อยู่ พี่บังอีก ส่วนมากเขาก็จะอยู่อัน ป่าบูแบงสินะ อยู่เดียวจ้า นี่ค่ะเป็นแถบเลยก็เป็นสายจ้ะ คันเขาได้เกิดเขาก็เป็นโมเป็นฝูงกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ใช่หมดเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ยายนางก็สิขอ หาพี่หา นี่จ้ะ ดอกกำลังเป็นตะฮักตะฮัก นี่จ้ะเหลืองเหลือง คันตะลินนะคะ นี่จ้านี่จ้า จะมีนางเก็บก่อนเด้อ จ้าป้าเห็ดจ้า เขาก็สิอยู่ แบวสิละพี่น้อง นี่ ป้าเห็ด อุ้ย ลูกบลูเบอร์รี่ขึ้นหน่วยใหญ่แต่ละบาท เบิ่ง พอหยังก็เอาตัวนั้นได้พี่น้องบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆ มาหาเห็ด มาเห็ดพ่อ ป้าปูแบ หาเห็ดไปนั่งกินบลูเบอร์รี่ไปนั่งพี่น้อง นี่ดิ อืม เห็ดมันก็สิได้พวกขัวอยู่ดอกนี่มึง <laughs> เห็ดพี่น้อง ก็ได้ดอกสวยๆใหญ่ๆนะ นี่ไง สวยงามอลังการ บ่ได้เอาแนวตากบลูเบอร์รี่มานำ สำสำรวจอันบลูเบอร์รี่น้ำเด้ ว่ากระดกอยู่ได้พี่น้อง นี่เด้ เปิดขึ้นนะเด้พี่น้อง นี่แหละต้นบลูเบอร์รี่ หาเห็ดไปนำ นี่จ้ะ หาเห็ดไปด้วยได้กินบลูเบอร์รี่ไปด้วยนะคะ เนี่ย ได้กินเลยเลยพี่น้อง แซ่บ ต่อจะต่อ อู้บลูเบอร์รี่ดกอยู่ตัวนี้ ดกอยู่จ้าดกอยู่ ฟาด พี่พี่น้องพี่น้อง เบิ่ง เปิดขึ้นยังสีค่อยสิเห็นเด้ ป้า เดี๋ยวเสียวแนวมาตัก นี่เบิงเบิงเบิงทางมันสะท้อนแดดพี่น้องค่อยสิแนมเห็นนี่หน่วยสีน้ำเงินน่ะละจ้ะ เต็มเต็มเต็ม หาเห็ดแต่มาพอปลาบลูเบอร์รี่พี่น้อง เอา ลงไป นะพี่น้อง ปลาอัน พอปลาบูแบแล้วบัดนี้มาพอปลาอันลิงง่อนพี่น้อง นี่เด้ลิงง่อนเขากำลังแดง นี่จ้า ต้นลิงง่อนเมื่อกี้นี่บูแบ มาหาเห็ด มันก็ได้หลายอย่างได้พี่น้อง นี่ กำลังแดงอยู่ กินกระสมๆคือกันจ้ะแต่หน่วยว่าท่านสุกคักเนาะ เดี๋ยวเฮ้อ มันมีหน้าตาคือบลูเบอร์รี่อ่ะพี่น้อง เต็ม อืมลมก็เย็นดีค่ะ ฟังทางปุ่นก็เป็นปลาบลูเบอร์รี่จ้ะ อันนี้ปลาลิงง่อน เห็ดต้นลิงง่อนหมดเลย เขาสิพ่อได้ตืมกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่ <laughs> ลมเย็นดีปลาเห็ดจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ